สร้างแผ่นเกมบิงโกด้วย Canva มีวิธีการทำยังไง เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยนะครับ ในคลิปนี้กับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างแผ่นบิงโกการ์ดด้วย Canva มีวิธีการทำยังไง เรามาเริ่มขั้นตอนไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างที่กับผมได้ทำไว้นะครับเอาละเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันครับ ขั้นตอนแรกเปิด Canva ขึ้นมาเลย นะครับ ต่อไปนะครับในช่องค้นหาหากเราจะต้องการ template หรือพื้นหลังสวยๆของเกมแผ่นบิงโกเนี่ยเราก็ search คำว่าบิงโกเข้าไปในช่องค้นหาได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมจะเลือกเอามาสักหนึ่ง template แล้วกันนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้สีเหลืองๆแล้วก็คลิกนะครับกด Customize นะครับ แก้ไขเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้ template มา แต่เราเนี่ยอยากทำให้เป็นของเรานะครับคำศัพท์ที่เรามีนะครับ เรื่องที่เด็กเรียนไปแล้วนะครับ เราอยากจะทดสอบเรื่องนั้นทำยังไงนะครับ เราก็อาจจะลบนะมันมีทั้งหมดกี่แผ่นเอ่ย20 แผ่นนะลบผมขอลบแผ่นนี้ก่อน ให้เหลือแค่แผ่นเดียวแล้วกันนะครับ 14จะขอแค่พื้นหลังไว้นะครับ เอาละครับ เหลือแค่แผ่นเดียวละแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันดูก่อนเนาะ จะเอาแผ่นไหนไว้เอ่ยปึ๊บปึ๊บ สมมติว่าเอาแผ่นนี้ไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เหลือ1แผ่นแล้ว ผมก็จะลบในส่วนของตรงนี้ออกหมดเลย นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็อาจจะใส่นะครับในส่วนของกรอบ ที่เป็นนะครับสี่เหลี่ยมแบบ นะครับโค้งมนไว้ นะครับ ก็เอามาใส่แล้วก็ลากลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีนะไปที่ Color แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะตรงนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำพื้นหลังนี้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับนะครับตัวอักษรนะครับ ผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันเอฟเฟกต์นี้ผมไม่ใส่ ประมาณนี้ จะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร สมมติผมทำเกี่ยวกับเรื่อง animals ผมก็ไปที่องค์ประกอบแล้วก็ search นะครับคำว่า animals แล้วก็เอามาวางนะครับเอารูปภาพมาวางใส่ก่อนเพื่อเป็นองค์ประกอบ นะให้แผ่นการ์ดของเราดูน่ารักนะฮะดูน่าใช้นะครับ ก็หามาใส่ได้นะจะได้รูปอะไรนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้จะไว้ตรงไหนดีเอ่ยไว้ข้างบนแล้วกันเนาะประมาณนี้ ข้างล่างใส่อะไรไว้นะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ นะครับ เอาละผมจะได้แผ่นบิงโกประมาณนี้ ต่อไปครับเราจะมาทำตัวอักษรที่เป็นสี่เหลี่ยมตารางตรงนี้มาใส่กัน เอาละขั้นตอนแรกผมจะไปที่ Google นะครับ ผมจะค้นหาที่คำว่า ChatGPT ผมจะให้ ChatGPT เนี่ยนะ generate คำศัพท์ให้เรานะครับ ผมจะต้องการคำศัพท์นะครับ ขอคำศัพท์ เกี่ยวกับ เรื่องอะไรของเรา animals จำนวน 30 คำ ไม่ ต้อง ไปนะครับ ไม่ ต้องมีตัวเลข นำหน้า นี่ครับ กดส่งไปเลยครับ เดี๋ยว ChatGPT เขาก็จะคิดคำศัพท์ให้เรา 30 คำนะครับ เอาละเรียบร้อยได้คำศัพท์แล้ว กลับไปที่ Canva ครับ เราจะเริ่มนะครับ เราไปที่คำว่าแอปนะครับ จากนั้น เราค้นหาคำว่า Bingo ครับ B ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาครับ BINGO นะครับ Bingo Card ตรงนี้ คลิกเข้าไป เราจะเลือกเป็นแบบแผ่นแรกเลยครับ สีเหลืองๆนะ คลิกเข้าไป จากนั้นนะครับ เมื่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะมีตารางเนี่ยให้เราใส่ในส่วนของ คำศัพท์ที่เราต้องการลงไปเราคลิก แล้วก็ไปเอาคำศัพท์ที่เราให้ ChatGPT คิดให้เรานะครับ เราก็ คลุมดำลากลงมาครับปึ๊บ ครบ 30 คำ แล้วก็กด คลิกขวาคัดลอก เอามาวางใส่ในช่องนี้ นะครับ กดวางเลยครับ จากนั้น 30 คำก็ต้องเป็น5คูณ5นะ เราจะเลือกแบบ5คูณ5นะครับ เอาละ จากนั้นเราต้องการกี่การ์ดนะครับ เราก็ใส่ไปเลย เพราะผมต้องการนะครับ 30 นะครับ ให้เขาทำการ generate ให้เรา 30 ชุดนะครับ เราก็นะมาเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมได้ครับ นี่ ผมจะใช้เป็นแบบ comic แล้วกัน comic เข้าไปครับ เป็น comic จากนั้น เราก็กด create bingo card ไปเลยครับ กดไปเลยครับ ตรงนี้ถ้าเราจะไม่เอา guideline เราก็ปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมจะให้มีเส้น guideline ดีกว่านะครับ เส้นตารางนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ได้แล้ว เราก็คลิกนะครับที่แผ่นที่ 1 คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ แผ่นที่ 1 ก็จะลงมา เราก็แค่มีหน้าที่แค่ดึงออก นี่ จากนั้นเราก็ duplicate นะครับทำซ้ำหน้านี้ไปอีก แล้วก็ลบแผ่นที่ 1 ออก แล้วก็แผ่นที่ 2 มา คลิกเข้าไป นะครับจากนั้นเราก็ขยายออกให้เต็ม อย่างนี้ แผ่นที่ 3 ก็ทำยังไงครับทำซ้ำสไลด์ทำซ้ำหน้าขออภัยลงมา แล้วก็ลบตัวนี้ออก แล้วก็ใส่แผ่นที่ 3 ครับ แผ่นที่ 3 แผ่นนี้ เราไม่ต้องเหนื่อยไปเรียงคำศัพท์เองครับ คือ Canva เขาทำให้เราเลย นี่ครับ ทำไปเรื่อยนะครับ จนครบ 30 ครับนะ ก็ถือว่าประหยัดเวลามาก ผมก็ลองใช้แล้วนะครับ ถือว่านะครับไม่ซ้ำกันเลยนะครับสามารถใช้ได้จริงในห้องเรียนนะครับนะก็สามารถนำไปนะครับทำได้เลยเห็นไหมผมว่ามันสวยแล้วก็เราไม่เหนื่อยตรงที่ว่าเราต้องมาเรียงคำศัพท์เองนั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำแผ่นบิงโกการ์ดแบบง่ายๆเลยนะครับ ด้วย Canva หากท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มีสาระที่กระผมนำมา อัปเดตลงไปในช่องนะครับตอนนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ